คะอ่ะคุณผู้ชมคะหลังจากที่สถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะได้คลี่คลายไปบ้างแล้วก่อนหน้านี้ แต่ว่าตอนนี้นะคะก็พบผู้ป่วยติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นค่ะ ล่าสุดทางด้านของกรมการแพทย์ก็มีการเผยแพร่แนวทางการปฏิบัติ เรื่องของการดูแลรักษาผู้ป่วยโควิดฉบับล่าสุดค่ะ ก็มีหลักฐานงานวิจัยสนับสนุนมากยิ่งขึ้น แล้วทางแพทย์นะคะก็ยังบอกด้วยว่าแพทย์เนี่ยจะสามารถสั่งยาก็คือการใช้ยาฟ้าทลายโจรเนี่ยได้ตามดุลพินิจของแพทย์เลย ขณะที่ตอนนี้คุณผู้ชมไปดูยอดผู้ป่วยโควิดรอบสัปดาห์ พบว่าพบแล้วนะคะว่าติดเชื้อ สองพันเจ็ดร้อยหกสิบสอง คนค่ะ เรื่องนี้นะคะเปิดเผยโดยแพทย์หญิงอัมพรเบญจพลพิทักษ์อธิบดีกรมการแพทย์ท่านก็ออกมาบอกว่า ตอนนี้มีการปรับปรุงเรื่องของแนวทางการรักษาโควิด สิบเก้า ให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน ทั้งในแง่ของความรุนแรงของตัวโรคเอง แล้วก็เรื่องของการรับวัคซีนอย่างทั่วถึงของประชากรคนไทย และเรื่องเกี่ยวกับองค์ความรู้และงานวิจัยทางการแพทย์ใหม่ๆ ที่ได้รับการเผยแพร่ออกมาในช่วง สองถึงสาม ปีก่อนหน้านี้ โดยทางคณะทำงานที่ประกอบไปด้วยราชวิทยาลัยกุมารแพทย์แห่งประเทศไทย ราชวิทยาลัยสูตินารีแพทย์แห่งประเทศไทย ราชวิทยาลัยแพทย์เวชยศาสตร์ครอบครัวแห่งประเทศไทย สมาคมโรคติดเชื้อแห่งประเทศไทย สมาคมโรคติดเชื้อในเด็กแห่งประเทศไทย สมาคมอุรเวชช์แห่งประเทศไทย เนื่องจากปัจจุบันนั้นฟ้าทลายโจรก็ถูกกำหนดไว้ในบัญชียาหลักแห่งชาติ นอกจากนี้นะคะ กรมการแพทย์ แล้วก็กรมการแพทย์แผนไทย แล้วก็การแพทย์ทางเลือกของกระทรวงสาธารณสุขก็มีการเสนอให้ทางคณะทำงานนั้น พัฒนาเกี่ยวกับแนวทางการใช้ยาสมุนไพรไทยในการดูแลรักษาโรคด้วย ก็ก็แนะนำเลยนะคะว่าให้มีการใช้สมุนไพรไทยรวมทั้งฟ้าทลายโจรในการดูแลรักษาผู้ป่วย โควิด สิบเก้า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ให้เป็นดุลพินิจของแพทย์นะคะ ขณะที่ทางด้านของกองระบาดวิทยากรมควบคุมโรคก็มีการรายงานผู้ป่วยสะสมตั้งแต่ สอง มกราคม ถึง แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวมพบผู้ป่วยแล้วเนี่ย สองหมื่นสามพันสองร้อยสี่สิบห้า คน เสียชีวิตสะสม หนึ่ง หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด คน ในรอบสัปดาห์ตั้งแต่ สองถึงแปด มิถุนายนที่ผ่านมามีผู้ป่วยนะคะ สองพันเจ็ดร้อยหกสิบสอง คน เสียชีวิตไปแล้ว ห้า คนค่ะ ก็เป็นเรื่องที่ต้องเฝ้าระวังกันอย่างต่อเนื่องนะคะ เรียกได้ว่ากาดอย่าตกจะดีที่สุดนะคะเพราะว่ากลุ่มผู้เปราะบางเนี่ยก็จะได้รับผลกระทบมากที่สุด
ใช่ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือว่าผู้สูงอายุ
อืม
ยังไงเรื่องนี้เราก็คงยังต้องเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่องค่ะ
ใช่ค่ะ